สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทำให้ อ่าพ่อตุ๊กนะคะ พ่อตุ๊กบางปะอิน ก็หนูก็ไปถ่ายต้นไม้มา หนูก็อันนี้หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ หนูอยากให้พ่อตุ๊กอ่ะหาต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ อ่า ต้นไม้อันนี้มีสรรพคุณดีมากเลย แล้วก็ อ่า ชื่อสาคูสาคูด่างนะคะ ก็เป็นไม้ใบยาวๆหน่อย มีเขียวกับขาวปนกัน เป็นต้นไม้ที่จะต้องหามาปลูกให้เต็มบ้านเต็มเมืองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บ้านเราเจอวิกฤตอะไรกันบ้างนะคะ ก็ด้วยอานุภาพของมนต์ดำของเขาอะนะคะ ก็อยากให้พ่อนะคะ ช่วยหาต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ เอามาชื่อสาคูด่างนะคะ ใบก็เป็นสีขาวขอบๆแล้วก็มีสีเขียวนะคะ ก็เป็นไม้ที่ให้โชคลาภด้วย แล้วก็เป็นไม้ที่กันมนต์ดำคุณไสยกันอาถรรพ์นะคะ แล้วก็ยังถอนพิษได้นะคะ รากเขาก็จะเป็นเส้นยาวๆ เป็นหัวขาวๆนะคะ เขาก็เอาไปต้มกิน แต่หนูไม่เคยกินนะคะ เคยแต่ว่าเทวดามาเขียนหวยให้บนใบนะคะ ก็อยู่ๆก็ถูกสามตัวตรง ไม่เคยเล่นหวย แต่ก็เล่นไปนะคะ เขียนไปเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วก็สิบบาทคูณสิบบาท หวยออกมาก็ยังงงอยู่เฮ้ยฉันถูกหวยเหรอ ทำไมเลขมันคุ้นๆ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณคุณพ่อนะคะ ขอให้หาได้นะคะ จะอยู่ตามบ้านโบราณโบราณนะคะ คนที่เลี้ยงต้นไม้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นว่านอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในนี้หนูก็ลงไปหลายว่านอยู่นะ อันนี้เป็นว่านกระบี่ทองนะคะ ก็มีสรรพคุณ สรรพคุณทางยาก็ประโยชน์นะคะ แก้อาถรรพ์นะคะ ก็มีตัวหนังสืออธิบายอยู่นะคะ พ่อก็คือหนูพูดอะไรเยอะไม่ได้ เพราะมันมีสัญญาณดักจับอยู่นะคะ เพราะว่ามีอยู่ปีหนึ่งหนูทำไม้ใบลายไปอ่ะ เขาก็เอาไปทำไม้ใบลาย ซึ่งมันเป็นสารกัมมันตภาพรังสีนะคะ ที่ผสมสารบางอย่างที่มีชิ้นส่วนที่เป็นเนื้อศพที่เขาอ่าที่ผ่าตัดตามโรงพยาบาลนะคะ เขาค้าชิ้นเนื้อมนุษย์กันนะคะ แล้วก็เอาไปสร้างสารกัมมันตภาพรังสีไปโบกตามต้นเสาปูนเสาอะไรเนี่ย แม้แต่ปูนที่เขาขายมันก็มีนะคะ แล้วก็ผสมไปในปูนผสมไปในอาหารเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ตอนนี้มันวิกฤตแล้วเราก็ต้องหาว่านที่โบราณมีนะคะ ซึ่งคนไม่ค่อยรู้กันนะคะ วันนี้ก็เลยนำมาให้ดู ก็ ขอบคุณคุณพ่อนะคะ อันนี้ก็เป็นว่านตัวหนึ่งที่ถอนพิษได้ นะคะ ก็ตาม ตามในตัวหนังสือนะคะ หนูก็จะไม่ได้อ่านอะไรมาก เพราะว่าเดี๋ยวคน ที่เขาหวังไม่ดีเขาก็จะ อ่า เอาไปแปลกัน ก็ให้ดูให้อ่านกันเนาะ อันนี้ว่านทองคำนะคะ แก้ผื่นคัน ตัวนี้แก้ผื่นคันนะคะที่คันๆกันอยู่
รู้รู้หมดตอนนี้ดูคลิปโรคไมเกรนก็ใช้
น้ำมะกรูดเราก็ได้นะคะ มาน้ำมะกรูดได้อยู่
ขิง บางคนก็ใช้ ใช้อะไรวะ ใช้ใบบัวบกก็ได้ แล้วมีสูตรนึงก็ใช้ขิง ขิงเอามาซอยซอยแล้วต้มแล้วจะกินสามเวลาเช้ากลางวันเย็น แล้วก็เอา ฟันหัวหางจระเข้ ช่วยด้วย ผสมกับน้ำปูนน้ำปู ปูกินหมากอะ แล้วก็มาทาขมับที่เป็น นี่เราโรคโรคไมเกรนที่ปวดหัวบ่อยๆนั่นตัวนั้น
ต้นนี้ก็ชื่อ สาคูด่างนะคะ
เราก็ดูหลายๆโรคที่ว่า
ต้นนี้ที่ให้หานะคะ
ยาตัวไหนเราจะ
คือต้นนี้ แต่ต้นที่ถ่ายล่วงหน้าก็มีอยู่นะคะ
ทำได้บ้างแล้วก็
อันนี้ก็เป็นไม้ที่คุณภาพดีนะคะ
เก็บมารักษามัน เราชอบสมุนไพร
รวมถึง
เหมือนกัน
อ่า สาวน้อยปรับแป้ง เขาเรียก
รอยาหมอสู้ค่อนวันไม่ไหว
ว่านอะไรนะ
เป็นก็ต้มกินเองหายเอง
ว่านพญาปัจเจกก็ได้นะคะ
ครับ
อันนี้คือสาคูด่างนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้ใบที่เขาผสมสารกัมมันตภาพรังสีนะคะ มันพอได้แสงมันก็จะสะท้อนวับๆประมาณนี้ ก็เป็นมนต์ดำตัวใหม่ที่ใช้ สาร สมัยใหม่ สารกัมมันตภาพรังสีปนชิ้นเนื้อมนุษย์นะคะ แล้วก็กำกับด้วยคาถาของต่างชาติ วันก่อนต่างชาติเขาก็มาทำพิธีกันชายหาดพัทยานะคะ ดีว่าแก้ทันนะคะ รู้ทัน เขาก็ไม่พอใจ แต่เราก็มีหน้าที่ปกป้องแผ่นดินนะคะ เสด็จพ่อรเก้าก็รับสั่งมาหลายปีแล้วนะคะ หนูก็มีความพยายาม แต่ความพยายามหนู ก็ คนเดียวอะค่ะ ก็พยายามหาทีมนักรบสวรรค์อยู่นะคะ ก็ขอบพระคุณที่พ่อเมตตาพยายามสื่อให้หนูได้รู้ ก็ขอให้ทุกสิ่งผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ถ้าหากหนูขึ้นรูปใครก็ อ่า เป็นทหารสวรรค์นะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าหากใครไม่พอใจหรือว่าบางทีหนูส่งงานให้ไม่ทัน เพราะว่าบางทีทำตรงนี้มันเจอเหตุการณ์ มากมาย ตอนนี้พวกเขาไม่ธรรมดานะคะ พวกเขา เอ่อ เปิดท่อประปา แล้วเขาก็เอาของไม่ดีใส่ไปในท่อประปานะคะ พวกเราเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยค่ะ ก็กำลังหาวิธีแก้อยู่นะคะ บางทีก็เหนื่อย เพราะว่ามันคนเดียวค่ะ งานบ้านด้วยงานนอกบ้านด้วยทำของขายด้วย แล้วก็วิ่งตระเวนเก็บภาพต่างๆนะคะ ขอบพระคุณท่านพ่อมากนะคะ ขอบคุณทีมงานสวรรค์ทุกท่าน โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ